สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาพบกับเรื่องเล่าของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ ที่ทำประชดกันจนได้เรื่อง การใช้ชีวิตคู่ผัวตัวเมียนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเรารู้จักให้อภัยและก็ปลองดองกันในครอบครัว ครอบครัวก็จะมีแต่ความสุขนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราทำประชดประชันกัน ขิงก็ราคาก็แรงเหมือนในเรื่องนี้นะคะ ปัญหาต่างๆก็จะเกิดขึ้นไม่มีสิ้นสุด และในที่สุดครอบครัวของเราก็จะแตกแยก และก็จะจบลงแบบเศร้าๆเหมือนเรื่องของปิ่นแก้วนะคะ ปิ่นแก้วนะคะ เป็นลูกสาวชาวบ้าน ธรรมดาพ่อแม่ก็มีฐานะพอปานกลางนะคะ ถึงฐานะพ่อแม่จะไม่ได้ร่ำรวยนะคะ แต่ทั้งสองก็เลี้ยงลูกมาให้มีอยู่มีกิน ตามปกติวิสัยของชาวบ้านธรรมดาค่ะ ปิ่นแก้วหรือพ่อแม่ของเธอเรียกเธอว่าปิ่นนะคะ เป็นลูกสาวคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องอีกห้าคน เมื่อเธออายุได้ประมาณสิบเอ็ดขวบนะคะ พ่อของเธอก็เสียชีวิต และต่อมาไม่นานนะคะ แม่ของเธอก็แต่งงานใหม่ เพราะว่าเธอไม่มีใครช่วยเลี้ยงดูเด็กๆทั้งห้าคน แม่ของปิ่นมีร้านค้านะคะ เป็นร้านขายของชำประจำหมู่บ้าน เธอก็มีลูกๆช่วยทำงานนะคะ พี่สาวสองคนของปิ่น ก็ช่วยพ่อแม่ทำงานได้แล้ว แล้วก็พี่ชายของเธออีกสองคน เพราะเธอเป็นลูกสาวคนสุดท้อง เธอจึงไม่ค่อยได้ทำอะไรนะคะ น้องคนเล็กที่บ้านก็จะเอาอกเอาใจเป็นพิเศษ พออายุเธอย่างสิบเอ็ดปีนะคะ พ่อของเธอก็ป่วยและเสียชีวิต นางมุ้ยนะคะ แม่ของปิ่นแก้วรู้สึกเสียใจมากนะคะ ที่สามีต้องจากไปแล้วก็ภาระเลี้ยงลูกทั้งหมดก็ตกเป็นของเธอจนกระทั่งเธอตัดสินใจมีสามีใหม่ ในเวลาอีกหนึ่งปีต่อมานะคะ เขาเป็นคนขายของเร่ตามหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านต่างๆ พอมาอยู่กินกับแม่ของปิ่นก็เลยมาช่วยกันทำมาหากินนะคะ ก็เป็นการดีกับแม่ของปิ่น เพราะว่ามีคนช่วยเลี้ยงดูลูก เขาเป็นพ่อม่ายลูกติดสองคน ชีวิตของปิ่นแก้วก็สุขสบายพอสมควรนะคะ เพราะว่าเธอไม่ต้องทำงานหนักอะไรนะคะ มีพี่ๆคอยช่วยเหลือแม่ทำงาน ส่วนตัวเธอก็ไปโรงเรียนนะคะ เรียนหนังสือจนกระทั่งจบมัธยม เธอแทบจะไม่จบเลยค่ะ เพราะว่าเธอไม่เอาใจใส่ในการเล่าเรียนนะคะ เธอออกมาเธอจบแค่มสาม และก็บอกแม่ว่าเธอไม่ไปโรงเรียนแล้ว เพราะว่าเธอขี้เกียจ พี่สาวของเธอสองคนนะคะ ก็เริ่มแต่งงานไปทีละคน มีเหย้ามีเรือน พี่สาวคนโตแยกไปอยู่กับสามีนะคะ แต่ว่าพี่สาวอีกคนหนึ่งก็ยังอยู่ที่บ้าน ปิ่นก็ออกจากโรงเรียนนะคะ มาช่วยพ่อแม่ขายของบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่งตัวสวยๆโฉบเฉี่ยวอยู่แถวบ้าน เธอเป็นสาวแรกรุ่นนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆเป็นประจำนะคะ มีงานที่ไหน พวกเธอก็ไปเที่ยวที่นั่นนะคะ เธอมีมอไซค์คู่ใจนะคะ แล้วก็เพื่อนคู่ใจอีกสองคน พากันไปเที่ยวจนได้เรื่องค่ะ เธอไปเที่ยวถึงต่างหมู่บ้านด้วยนะคะ เวลามีงานเธอก็จะแว้นมอไซค์ไปกับเพื่อนๆของเธอ จนเธอมีอาการ อาการนี้แม่ของเธอสังเกตเห็นนะคะ และก็รู้ว่าลูกสาวเธอกำลังจะตั้งท้อง เธอพยายามคาดคั้น ตอนแรกปิ่นแก้วไม่ยอมรับนะคะ แต่ในที่สุดก็ต้องยอมรับ เธอยอมรับกับแม่ว่าเธอได้เสียกับผู้ชายคนหนึ่ง แม่ของเธอคาดไม่ถึงนะคะ แต่ก็นึกไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าเธอชอบไปเที่ยวกับเพื่อนๆ นางก็เลยต้องคิดหาวิธีให้ลูกแต่งงานโดยเร็วที่สุดนะคะ ก่อนที่ท้องจะโตขึ้น พ่อแม่ของฝ่ายชายก็ไม่สู้จะยินดีนะคะ เพราะว่าลูกของเขาก็ยังไม่ได้บวช ลูกชายเขาอายุเพิ่งจะยี่สิบ แต่ก็จำเป็นนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนมีลูกด้วยกันในท้องแล้ว ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายต้องตกลงโดยปริยาย พอเธอแต่งงานแล้วนะคะ เธอก็ต้องย้ายไปอยู่กับพ่อแม่สามีและก็สามีที่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ปิ่นแก้วนั้นเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ขี้เกียจนะคะ เกียจคร้านในการทำงานบ้าน เหตุไฉนเธอจึงจะต้องไปอยู่ที่บ้านของแม่สามี เธอไม่อยากไปนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าที่บ้านสามีเขามีลูกชายเพียงคนเดียว เธอก็ไปอาศัยอยู่ที่บ้านแม่สามี ช่วยแม่สามีทำงานบ้านบ้างเป็นบางครั้งนะคะ แต่ส่วนมากเธอจะไม่ทำ เธอก็อ้างว่าเธอแพ้ท้อง เธอก็เป็นที่ไม่ชอบนะคะของพ่อแม่สามี เพราะว่าเธอขี้เกียจ แม่ผัวกับลูกสะใภ้นะคะ ก็มีปัญหากันบ่อยๆ บางทีแม่สามีก็ฟ้องสามีเธอ สามีเธอมาต่อว่าเธอ เธอก็โกรธ ปิ่นแก้วคิดอยู่ในใจเสมอนะคะว่า ถ้าเธอคลอดลูกแล้วเธอจะกลับบ้าน เพราะว่าเธอไม่มีความสุข เธอไม่อยากอยู่กับพ่อแม่สามี และความรักในตัวสามีของเธอก็เริ่มจะจืดจาง เพราะว่าเธอไม่มีความสุขนั่นเองนะคะ เธอเคยอยู่บ้านสบายๆ มีคนทำงานพี่สาวของเธอ แล้วก็พ่อแม่ของเธอ แม่เธอทำอาหารให้รับประทานที่บ้าน แต่ว่ามาอยู่ที่นี่เธอต้องช่วยแม่สามี เธอขี้เกียจเขาก็บ่นนะคะ ไม่ได้เหมือนบ้านของเธอ เพราะว่าที่บ้านของเธอเธอไม่ทำก็ไม่เป็นไร พี่สาวเธอก็ทำ ในที่สุดเธอก็คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิงนะคะ หน้าตาน่ารัก น่าเอ็นดู เธอเลยแจ้งข่าวนะคะ ไปที่บ้านให้แม่ของเธอมาช่วยอยู่เป็นเพื่อน ให้เธออยู่ไฟ แม่เห็นหลานก็ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็บอกให้เธอช่วยเลี้ยงลูกดีๆ แต่เธอก็บอกแม่ว่า เดี๋ยวให้เธอแข็งแรงและเธอจะกลับบ้านพร้อมกับลูกสาว เธอแอบฟ้องแม่ของเธอเรียบร้อยนะคะ กับการที่เธออยู่ที่นี่เธอไม่มีความสุข เธอจะเลิกกับสามี แม่ก็บอกว่าให้อดทนหน่อย เพื่อลูกจะได้มีพ่อ นางมุ้ยแม่ของเธอสงสาร ไม่อยากให้หลานกำพร้าพ่อ ปิ่นแก้วบอกว่าไม่ยอมค่ะ หนูไม่ยอม ยังไงฉันก็จะเลิก เธอไม่ได้บอกให้สามีรู้นะคะว่าเธอจะเลิกกับสามีของเธอ แต่เขาก็ทะเลาะกันบ่อยๆ เพราะว่าการที่มีลูกแล้วก็ยังเป็นการทะเลาะกันมากขึ้น เพราะว่าเกี่ยงกันเลี้ยงลูกนั่นเองนะคะ ด้วยความที่ทั้งสองยังเด็กทั้งคู่ ก็เลยเกี่ยงกันเลี้ยงดูลูก วันหนึ่งเธอบอกกับสามีว่า พาฉันกลับบ้านหน่อย เพราะว่าฉันอยากจะไปเยี่ยมแม่ เอาลูกเราไปด้วย เธอพูดกับสามีดีมากนะคะ จนสามีแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เพราะว่าปกติเธอไม่เคยพูดดีๆแบบนี้กับเขามานาน เมื่อบอกพ่อแม่สามีเรียบร้อยแล้วนะคะ สามีก็ขับมอไซค์ทั้งหอบลูกนะคะ ทั้งหอบของกลับไปส่งภรรยาที่บ้าน โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าภรรยาของเขาจะไม่กลับไปอยู่กับเขาอีก พอกลับมาถึงบ้านแม่นะคะ พอสามีพักเหนื่อยแล้วเธอก็บอกว่าให้สามีเธอกลับบ้านก่อนแล้วค่อยมารับเธอทีหลัง เธอบอกกับสามีว่าบ้านฉันมันแคบ เธอกลับบ้านไปก่อนแล้วก็ค่อยมารับฉัน สามีของเธอก็เลยกลับบ้านไปนะคะ แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาเขาก็มารับเธอ แต่เธอบอกว่าฉันไม่กลับเพราะว่าฉันจะเลิกกับเธอแหละ ฉันจะเลี้ยงลูกเอง เธอไม่ต้องมายุ่งกับลูกของฉัน แต่แม่ของปิ่นแก้วบอกว่า เธอไม่ได้กีดกันค่ะ ถ้าหากว่าผู้ชายจะมาเยี่ยมลูก เพราะว่ายังไงปิ่นแก้วก็ไม่ยอมกลับไปกับสามี และก็ไม่ยอมกลับไปอยู่กับเขา สามีของปิ่นแก้วก็ไม่ได้เข้าใจมากมายนะคะ ว่าทำไมจะต้องเลิกกัน เพราะว่ามีลูกด้วยกันแล้วก็คลอดลูกออกมาแล้ว เขาพูดอ้อนวอนยังไงเธอก็ไม่ยอมกลับนะคะ ฝ่ายชายก็เลยกลับบ้านไปนะคะ แล้วก็ไปบอกพ่อแม่ แต่ว่าพ่อแม่ของเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงในเมื่อผู้หญิงต้องการเลิกก็ให้ลูกชายเลิก อีกหนึ่งปีกว่าๆนะคะ ต่อมาเด็กตัวเล็กๆคนนั้นก็เติบโตขึ้นมาน่ารักน่าเอ็นดู เด็กหญิงอายุใกล้จะสองขวบแล้วนะคะ ด้วยการเลี้ยงดูของยายแล้วก็พี่สาวของปิ่นแก้ว บางครั้งพ่อของเด็กก็มาเยี่ยม ค่ะ ส่วนปิ่นแก้วแม่ของเด็กก็ทิ้งลูกเอาไว้ให้แม่กับพี่สาวเลี้ยงนะคะ เธอก็หนีไปทำงานที่ต่างจังหวัดตั้งแต่ลูกเธออายุแค่หกเดือนกว่าๆนะคะ วันนั้นเป็นวันปีใหม่นะคะ แล้วก็ปิ่นแก้วกลับมาบ้านนะคะ นั่งรถเก๋งมากับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอายุน้อยกว่าเธอสองปี ครอบครัวของเธอตื่นเต้นและดีใจนะคะ ที่ได้เจอลูกสาวอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องก็ได้เจอกันนะคะ ปิ่นแก้วก็หน้าบานค่ะ ใส่ทองเส้นโต ทั้งสร้อยข้อมือ ทั้งแหวนนะคะ เหมือนตู้ทองเคลื่อนที่ไม่มีผิด เธอเล่าให้พ่อกับแม่และญาติพี่น้องของเธอฟังว่า เธอไปเจอผู้ชายคนนี้ อยู่ที่พัทยา เขามีอู่ซ่อมรถเป็นของตัวเองตั้งแต่เขาอายุยังน้อย เพราะว่าพ่อแม่ของเขาเป็นคนมีฐานะดี และผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนเอาการเอางานนะคะ แต่ว่ามีนิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งคือเขาชอบเที่ยวกลางคืน เธอบอกสั้นๆว่าเจอกันที่พัทยาแล้วเธอก็ย้ายเข้าไปอยู่กับเขา เขาเป็นลูกชายคนสุดท้องนะคะ มีกิจการเป็นอู่ซ่อมรถของตัวเองตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กิจการของเขาก็ดีมากนะคะ ทำเงินทำทองแล้วก็มีลูกน้องหลายคน เธอก็คุยชอดๆให้ญาติพี่น้องฟังว่า เธอมีทั้งบ้าน มีทั้งรถเก๋งสองคัน แล้วก็มีเงินมีทองในธนาคารอีกมากมาย ทั้งๆที่เธอเพิ่งจะไปอยู่กับเขาไม่นานนะคะ แค่สองปีกว่าเท่านั้นเอง เธอมาเยี่ยมลูก เยี่ยมแม่ แล้วก็เยี่ยมญาติพี่น้องก็ไม่ได้ให้เงินพ่อแม่มากมายนะคะ แต่เธอก็บอกว่าเธอมีเงิน และก็เธอให้ลูกสาวเธอเรียกเธอว่าพี่ ปกติปิ่นแก้วเป็นคนนิสัยหยิ่งยโสนะคะ ไม่ค่อยสนใจใครในหมู่บ้าน และก็ไม่คบกับใครด้วยนะคะ นอกจากเพื่อนๆของเธอ พอเพื่อนของเธอมาเยี่ยมเธอก็โม้ใหญ่เลยค่ะ เธอก็อวดร่ำอวดรวยนะคะ อวดสามีให้กับเพื่อนๆได้ชื่นชม และอิจฉาตาร้อน เธอได้ผัวหล่อและก็ยังมีเงินมีทองให้ใช้แบบ ล้นมือ สามีของเธอเป็นคนชอบดื่มนะคะ และก็เจ้าชู้ด้วย อยู่ที่บ้านพ่อแม่ สามสี่ วันนะคะ หลังจากนั้นทั้งสองก็เดินทางกลับนะคะ แต่เธอไม่ได้รับลูกไปอยู่ด้วยนะคะ ก็ยังคงปล่อยให้แม่กับพี่สาวเลี้ยงลูกของเธอต่อไป สองคนผัวเมียนะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆนะคะ ปิ่นแก้วสังเกตว่าสามีของเธอเที่ยวถี่ขึ้นระยะหลังนี้ เขาไม่ค่อยจะหลับนอนกับเธอ เธอก็เริ่มสงสัยนะคะ เขาชอบอ้างว่าเขาไปพักผ่อนสมองนะคะ ตอนเลิกงานแล้วก็ไปเที่ยวตอนกลางคืน เมื่อก่อนไปไหนเขาก็จะไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้สามีไม่ให้ไปด้วย มันก็ผิดปกติไหมล่ะคะ เธอไม่ยอมอยู่นิ่งค่ะ เธอไปสืบจนรู้ว่าเขาไปติดผู้หญิง อยู่ที่คาราโอเกะแห่งหนึ่ง ติดทั้งผู้หญิงคาราโอเกะ ติดทั้งผู้หญิงนักร้องในคาเฟ่ เธอโกรธมากนะคะ เพราะว่านิสัยของเธอก็ไม่ยอมใครอยู่แล้ว เธอบอกเขาเลิกนะคะ แต่เขาก็บอกว่าเป็นความสุขของเขา เพราะว่าเขาเป็นคนหาเงินนะคะ เขาเป็นคนทำงานหนัก เขาก็ต้องใช้เงินเพื่อมาซื้อความสุขให้เขาเวลาพักผ่อนตอนกลางคืน เธอรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของสามีนะคะ ในที่สุดเธอก็บอกเขาว่า เออ แกทำได้ฉันก็ทำได้ คือทั้งคู่ก็จะเข้าขั้นขิงก็ราข่าก็แรงเลยนะคะ เป็นคนไม่ยอมกันทั้งสองคน ปิ่นแก้วไม่ได้ยอมอยู่เฉยๆนะคะ เธอเริ่มออกเที่ยวนะคะ เธอขับรถเก๋งไปเที่ยว ตามที่มีผู้ชายหนุ่มๆนะคะ เพื่อที่จะทำประชดสามี ที่พัทยานั้นก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแหล่งชุกชุมนะคะ เป็นแหล่งที่นักเที่ยวแสวงหาทุกอย่างได้ในยามราตรีเลยทีเดียวค่ะ ด้วยเหตุที่เธอยังสาวและสวย และก็มีทองมีหยองใส่เต็มตัวนะคะ ขับรถเก๋งไปเที่ยวด้วย ทำให้มีชายหนุ่มๆ มาเอาอกเอาใจเธอมากมาย เธอก็เลือกได้ตามใจชอบค่ะ และเธอก็พาเขาไปนอนนะคะ สองผัวเมียทำประชดกันอยู่แบบนี้นะคะ เป็นปีๆ ช่วงหลังๆมานี้อาการของสามีเธอไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่าเขาอ่อนเพลียแล้วก็ปวดศีรษะบ่อยๆ เธอดูเขาผอมลงด้วย เขาหยุดเที่ยวเป็นอาทิตย์แล้วตอนนั้น แล้วก็อีกอาทิตย์ต่อมาเขาปวดหัวรุนแรง จนทนไม่ไหวนะคะ ร้องโอดครวญ เธอจึงต้องรีบนำเขาส่งโรงพยาบาล เขาก็เลยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล หมอวินิจฉัยว่าเขาติดเชื้อ เอช ไอ วี และมีไวรัสขึ้นสมองเฉียบพลันและก็ทำให้เสียชีวิต เธอได้ฟังดังนั้นเธอก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบเลยนะคะ เพราะว่าเธอรู้ตัวแล้ว ว่าตัวเธอเองก็ต้องติดแน่นอน เงินทองที่เก็บสะสมไว้ก็ร่อยหรอนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนเที่ยว ผัวก็เที่ยวเมียก็เที่ยว หลังจากที่เธอตรวจพบว่าเธอติดเชื้อ เธอจึงได้ขายรถและบ้าน เพราะอาการของเธอก็เริ่มออกคือมีตุ่มขึ้นตามร่างกาย เธอได้เงินจำนวนหนึ่งนะคะ จากการขายบ้านและขายรถยนต์ แต่ว่าเธอก็ต้องใช้หนี้บางส่วนให้สามีด้วย เธอกลับมาบ้านและสารภาพเรื่องทั้งหมดกับแม่ แม่ของเธอก็ตกใจและเสียใจมากนะคะ เพราะว่าเธอเป็นลูกคนเล็กยังไงก็รักเธอมากที่สุด เด็กหญิงตัวน้อยเริ่มจะอายุ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ ตอนนั้น เธอก็ช่วยดูแลพยาบาลแม่ของเธอ คอยป้อนข้าวป้อนน้ำเมื่อแม่เธออาการทรุดหนัก ปิ่นแก้วอาการทรุดลงอย่างรวดเร็วนะคะ เธอผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้วก็ผมก็ร่วงหมด และเธอก็เสียชีวิตในบ้านแม่ของเธอนั่นเองนะคะ ค่ะ สุดท้ายชีวิตก็จบลงแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำประชดกัน เรื่องนี้นะคะได้จากเพื่อนคนหนึ่งของเธอที่ไปเยี่ยมเธอขณะที่เธอป่วยหนัก เธอฝากเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตและไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตอย่างเธอ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ